วันจันทร์อีกแล้ว
Office Addict
ไม่อยากไปทำงานเลยอ่ะ
The Series
ไปทำงานกันได้แล้ว
อ่ะนี่คือคำเตือนนะคะทุกคนอ่านเอาเองละกัน มันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะซีรีส์เรื่องนี้ไปเรียกพ่อแม่พี่น้องมาดูกันนะจ๊ะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ
ดีมากโบนัส 12 เดือนจ้า
นี่แหละส้มจี๊ดมันไม่มีอะไรเยอะ
พี่มินนี่โปรเจกต์นี้โอเคไหมคะ
แต่ว่ายังไงถ้ามีอะไรถามนี่แหละมันก็มีอะไรเยอะอย่างที่บอกเนาะจริงๆแล้วว่า
พี่มินนี่อย่างที่คุยกันเลยค่ะเป็นโปรเจกต์
อ้
มันก็แบบ
นี้เลยเป็นแบบ
าวทุกคนมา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 พี่ขอเรียกประชุมนิดนึงนะจ๊ะ
ประชุมอีกแล้วเหรอ
แป๊บเดียวจ้าไม่กี่เรื่อง
โอ้ยอะไรอีกมา
อ่ะมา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 จ้ามาเลยไม่กี่เรื่อง
งานก็เยอะเนี่ย
มามา อ๋อ
อืม
อย่างนั้นดีจ้าลูกจำนวนคนที่เราจะต้องเข้า roadmap ของแต่ละจังหวัดต้องได้นะจ๊ะ
ค่ะ
คุณแอมคะช่วยจัด
การดู แล้วกันแล้วก็ตะวันออกพี่ขอเป็น
พัทยาชลบุรีอะไรก็น่าจะประมาณนี้นะจ๊ะโดยรวมๆไม่น่าจะมีอะไรแล้วอะจ้ะ อ้าว ทุกคนทำไมยังไม่กลับบ้านอีกอะแต่ว่าพี่ว่าพี่แป๊บเดียวนะ <laughs> ไปกลับบ้านได้แล้วแป๊บเดียวเองเนี่ยกลับไม่มีอะไร
ต้องกลับแล้วแหละ เตรียมทำงานเลยเรา อืม
เย้เลิกงานแล้ว
อย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวมีประชุมต่อ